ย
เทียนหลวง อึ่งอุบลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไปยินดีครับ
ที่เดิมเลยใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ก็พี่ๆนะครับ
เพื่อพี่เพื่อนเนี่ยใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเซียน
15เข้า16ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรมงคลนะเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้ง
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เขามาเหรอแพ้เขาที่
อตกครับ
โอ้โหนนท์นะนานแล้วดิ
2 ปีครับ
แต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะเขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ต้องได้ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวท 100 ปอนด์วันนี้ต่อย100
100 ปอนด์ครับ 116ครับ
มั่นใจเลยวันนี้ล่าสุดเราต่อยไว้กับ
ใจสิงห์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนชนะน็อก
ชนะคะแนน น็อกไป เวทเท่าไหร่
114ครับ
114วันนี้ต่อย110
16ครับ
เมื่อเช้าช้ำหนักยัง
ช่างครับ
เป็นไงบ้าง
เกินปอนด์กว่า
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายนะร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
เกิน100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเอาชนะคืนนะคุมมากี่กิโลครับ
ครับ 4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
40-50ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ช่วยหน่อยครับไฟต์นี้จะแก้มือให้ได้
วันนี้ขอโชคดีก่อนครับ